สวัสดีค่ะ
ไปไหน ไปหยังคือสิไปแต่เดิกแท้
อันนี้ ไปเฮ็ดบุญค่ะพี่น้อง มื้อนี้กำลังสิไปเฮ็ดบุญค่ะ แม่ก็โทรให้พรแต่เช้าค่ะพี่น้อง
เออ ไป แม่ วันนี้เราจะไปทำ
แม่โทรมาให้พรแต่เช้า
โอเคค่ะ วันนี้เราจะไปทำบุญแต่เช้า ไปใกล้หรือไปไกลเนาะ ทำบุญ คือว่าบ่ได้ยิน คือได้ยินว่าบ่จ่มว่าอยากกินข้าวว่าติ
หนูหิวข้าว เมื่อคืนนี้อยากข้าวแฮง ไปหาหมากแนวกิน หานมหยังในตู้ก็บ่มี มีแต่หมากแตงกวา กัดกินอยู่ผู้เดียวกรอบๆ
<laughs> เอา เฮาว่ากินซี้นจุ่มซี้นดาดมาแล้วเนาะ
มันบ่แม่นซี้นดาด จักอิหยังก็บ่ฮู้บุ หนูก็กินบ่เป็น มันแปลกๆ เนาะ เอาน้ำ คือน้ำแจ่วเพี้ยนี่ก็จุ่มลงหม้อ แล้วก็
โอ้ เขาเจ้าเอิ้นแจ่วฮ้อนตัวนั้น แจ่วฮ้อน
แม่นบ่ แจ่วฮ้อน
หมูจุ่มบ่
แจ่วฮ้อน
แจ่วฮ้อนหมูจุ่มบ่
ใช่ครับ
โอ้ บ่แม่นซี้น
แจ่วฮ้อนหมู
บ่แม่นซี้นดาดบ่
มาแต่แบบผ่าน
ไม่ใช่
บ้าน มาแต่งานเด้เมื่อคืน ก็เลยแวะ แม่พรพาแวะกิน แต่ว่าบ่ฮู้ มันบ่อยู่ท้องแล้ว หนูก็บ่ได้กิน หนูกินอยู่สามคำ กินบ่เป็น
<laughs>
กินตำบักหุ่งก็มี กินแต่หน่อไม้ มันก็บ่พอสิ
ก็เลยบ่ได้กินข้าวบ่
หนูก็เลยไปซื้อผัด
ซื้อผัดอะไร
ซื้อผัดซีอิ๊ว
ผัดซีอิ๊ว
อ๋อ
ผัดซีอิ๊วก็คือผัดจะแล้ว จะแล้วเดียว
ผัดซีอิ๊วก็บ่แซ่บติ
บ่แซ่บค่ะ
มันบ่คือเฮาเฮ็ดเนาะ
หนูอยากกินแบบ
กินพอแล้ว
คุณย่าก็ไปเฮ็ดบุญค่ะแม่
ไปนำกันค่ะพี่น้องค่ะ ไปด้วยกัน ถือว่าเป็น
มามี่ มามี่ มามี่
วันดี วันนี้วันดี
ย่าถ่ายคลิปอยู่
เออ
ออกคลิปแล้ว
เอายามมื้อเช้านี่เฮาก็เดี๋ยวจัง
มีคุณย่าแล้วก็แม่มาแต่นอร์เวย์ แล้วก็พ่อทูน พ่อมานพ พ่อมานพ ฮอดภูเขาหลายลูกแล้วล่ะ ยังฝันอยู่
เดี๋ยวจังไปกินข้าวสวยๆ จักหน่อยพุ้นล่ะ กินแต่เช้าหลาย
ท้องฮ้องจอก
อดเอา อดเอา
เอา
แม่ค้าเพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดดอกตอนนี้ มันแต่เช้าโพด แม่ค้าก็นอนหัวตาตื่น งัวเงียเจียขี้หูขี้ตาอยู่ แม่ค้าก็ได้ มันทันได้เท่าใด มันทันได้ 2 โมงอยู่ ตอนนี้เรามาแต่เช้า เราก็เดินทางไปเรื่อยๆ ก่อน ค่อยกิน ค่อยจอดกินนะจ๊ะ นะจ๊ะ
มดหรือยุงบ่ฮู้
คือนอนดึกปานใด ตี 3 บ่
หนูบ่คะ หนูซักเครื่องแล้วประมาณเที่ยงคืน 12 โมงหนูก็ลงมา
เออ ซักเครื่อง ซักเครื่องแบบใดวะ
เอ้า ก็ซักเครื่อง
เครื่อง
ซักเครื่องแล้วก็ตาก ตากขึ้นไปตาก
ก็ซักผ้าก็ว่าซักผ้าเนี่ย ซักเครื่องพะนะ เนาะ โอ้ ข้อยก็บ่เข้าใจนำเจ้าคือกัน
เอา หนูต้อง โอ้ย
ซักผ้าก็ว่าซักผ้าตั๊ว
ซักผ้า
ซักเครื่องวะนี่แหม
ซักเครื่องกะนี่เด้ นี่หนึ่งเครื่องนุ่งของถือ
<laughs> เอา เดี๋ยวเฮาก็อีกประมาณจักชั่วโมง 2 ชั่วโมงจั่งกินข้าว
ป๊าด คุณย่า
เดี๋ยวนี้มันทันได้ฮอด 2 โมงอยู่ อดเอาตั๊ว ตั้งแต่อดแต่มื้อคืนนี่ก็อด
โอ้ อดแบบอันน่ะ อดแบบเลยนอน นอนแล้วก็หลับก็คือตายแล้วบ่อยาก มันก็เป็นอารมณ์แบบ
เออ
แล้วมาตื่นขึ้นมามีหายใจอยู่ว่าแบบ โอ้ ท้อง
แต่ว่าคันว่าอยากกินข้าวนี่ มันนอนก็บ่หลับเลยเนาะ คันว่าอยากเนาะ
โอ้ย หนูกระวนกระวายอยู่เมื่อคืนนี้ เห็นแต่หมากแตง
<laughs>
โอ้ย หนูว่าชีวิต น่าสิซื้อหยังมาติดตู้เย็นไว้แน่
เออ ก็ยังว่า จักสิซื้อหยังแล้ว
หมายถึงหนูนี่นะ คุณย่า หิว
ข้าวกล่องข้าวแกงก็บ่มีว่าติ มันต้องซื้อข้าวกล่องข้าวต้มมาแช่ตู้ไว้เด้เนาะ
ค่ะ คุณย่า
ข้าวกล่องกับข้าวต้ม ข้าวต้มกุ้งก็แซ่บอยู่เด้ กินมื้อวานนี่ เฮาต้องซื้อมาติดตู้ไว้
อู้ หนูอึกกระทึกอยู่ แล้วก็นอนพอแต่ส่ำนั้นแหละ แล้วก็ลุกเป็นห่วงหนูคือกัน ลาวลุกหนูก็เป็นห่วงลาวคือกัน
เดี๋ยวกลับไปบ้าน สิพาไปโลตัส ไปโลตัสไปซื้อไมโครเวฟก่อน
ซื้อคนจะจอบกันยังอะ
ไมโครเวฟ ไมโครเวฟ
เมื่อทันแล้วก็คุณย่าเปิดข่าวแล้วก็ข่าวฟังคุณย่า
แล้วก็รีบ่ รีอันหยังก็ หอบฝันข้ามโขงบ่
หอบฝันข้ามโขง เปิดเพลงร้านแล้วก็หลับ เพลงก็ฟังเจ้าของบัดนี้
โอ้ย มื้อวานข่อยปวด
เจ้าของบ่ฟังกัน
ข่อยปวดเบิดเนื้อเบิดคิงเลย เจ็บเบิดเนื้อเบิดโตแหม เฮาไปย่างขึ้นบันไดลงบันไดนั่นแหม
หลายมื้ออยู่ว่านานๆ ขึ้น
เออ เนาะ มันไปย่างขึ้นบันไดลงบันไดแหม ป๊าด บันไดแต่ว่า 20 30 ขั้นพุ้น มันก็เป็นตาปวดขาปวดแข้งอยู่เด้ ปั้นว่าซั่น ปั้นขาแข้งน่ะ
ไปถากหญ้ามันกระแทกเนาะ จะเจ็บแล้ว ย่างก็สิบ่ไหว ยา
สิหาพารากินก็บ่มีมื้อคืน พาราอยู่รถ เอาไว้รถตู้เบิด กล่องยาพาราบ่ได้เอามานำ บัดนี้ต้องไปซื้อ ซื้อใส่ มาแม่นซื้อใส่ตู้ไว้ล่ะ มันบ่มีแหม บ่เห็น
ปวดหัวแล้วมื้อบ่ได้กินยาไม่กินน้ำ
พารา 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 ซาลามื้อนั้น บ่ไหวเลย
มันมีหลายนะ ร้านหมอเลยซื้อมา
ยาเหลืองก็หมด เพราะยาเหลือง
เลย
ซื้อจั่งใดก็อยากได้ กำลังร้อนๆ
เอ้ย เอาบ้านเฮาเป็นครึมๆ มานี่พัดแดดแอมแซมอะ
ไปขึ้นมะขามอยู่ในเนี่ยอยากนอนเลย แกงอ้ายแบบร้อนๆ เลยนะคะนี่ เผาเผ็ด
อย่างขี้ละ อย่างขี้ไล่ต้องมีข้าวต้ม มีข้าวอันนั้นมาแช่
แกงแล้วเฮานอนเนาะ
มาแช่ตู้ไว้กับอันยาคู
มีไมโครเวฟกับแม่มันง่าย เขามี
แม่บอกว่าให้หนูไปขึ้นมะขาม
ไมโครเวฟมันบ่มีแนวเวฟ มันก็สิคือเก่าหั่นตั๊ว
สิให้อ้ายและขึ้นให้กิน
แล้วก็ไป
น้องสินั่งถ่ายต้น
ไปเฮ็ดนี่
ซื้อตั้งแต่อันแนวหวานๆ นั่นน่ะ เจ้าของกินบ่ได้
ข้าว คันลองขึ้นกลับกันเนาะ ตอนนี้นึ่งข้าวฮ้อนๆ เนาะ ปิ้งไก่นะ
เออ
โอ้ย ตำบักหุ่ง
ไก่อีกแล้ว
น่าจะเอากล้องเข้ามาเนี่ย
โอ้ย มันบ่ยากดอก ซุมื้อ สมัยซุมื้อมันบ่ยากดอก ข้าวอยู่ทางหน้า บ่อึดบ่อยาก
หอมๆ นี่
บ่จำเป็นต้องห่อดอกข้าวน่ะ
น้ำลายแตกก็อยาก
บ่แม่นไปนา อดเอา อดเอา อีหล่า อดเอา อดเอา เฮาลดหุ่น ลดหุ่นไป ลดหุ่นไป
จัดส่งมาทางพี่หน่อยเด้อมามี่
<laughs>
ดูหิวข้าว
ลดหุ่นไปเลยจ้ะ
เอาเมือจ้ำปลาแดกอยู่ลาวกับผัก
ปลาแดกลาวแซ่บบ่ เคยได้กินปลาแดกลาวเป็นจังได
ลวกผัก
คือกันบ่
โอ้ย เขาเจ้าก็เฮ็ดคือบ้านเฮานี่ล่ะ
โดยไปเผาบังข้าวหลาม ลูกก็มักเอาไปเฮ็ดบังข้าวหลามอยู่นะ
ข้าวหลามเฮาเฮ็ดแซ่บ
มีขนมกองเฟือง มีปลาหน่อไม้ เฮ็ดบังข้าวหลามไปเผา กองข้าวก็มี หมากม่วงมี
กินหน่อไม้กับตำบักหุ่งก็ออกฮ้อนท้องติบัดนี้
มามี่ก็ไปนอนอยู่นาก็ได้ พวกเขามาก็นอนอยู่นา
เอาพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าจั่งเบิ่งกันใหม่ว่าเฮาสิไปฮอดไส จุดหมายปลายทางเราจะไปที่ไหน โปรดติดตามตอนต่อไป ตามไปดู
หน้าลูกคือบ่ขาว มันหน้าคุณย่าแดงอย่างเดียว
คุณย่าออร่าเลย
ออร่า ปากบ่แดงบ่มีแรงเดิน คุณย่าบอกตื่นมาล้างหน้า ฟัน แต่งหน้า คุณย่าบอกสิ บ่ให้ตัวเองทรุดโทรม ดูคุณย่าเป็นตัวอย่าง
ปากไม่แดงไม่มีแรงเดิน
เมื่อวานก็เข้ามา แม่ตื่นนอน แบบแม่ก็ยังปากแดงอยู่นะ
ปากไม่แดงไม่มีแรงเดิน
เพิ่งตื่นแล้วปากก็แดงอยู่ค่ะ
เอา ทายามมื้อแลงฮอดยามมื้อเช้าก็แดงอยู่คือเก่าเนาะ
ไปขึ้นหัวคันไดก็แรงก็บ่มีคือเก่าแล้ว
ได้ค่ะ
เอาพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้นะคะ คลิปหน้าจั่งเบิ่งกันใหม่ ตอน
สวัสดีค่ะ
ตอนเฮาไปกินข้าวเนาะ จอดกินข้าวจั่งว่ากันใหม่ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ โพดโพบักโมบักแตง จวดจาดฟาดบึ้ม พะนะ เอามาโลดเถาะ เอามาโลดเถาะ
ก็เอาได้เบิดแล้ว
<laughs>